สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 15 นาฬิกาค่ะ กองทัพอากาศจัดเครื่องบิน C-130 ไปรับแรงงานไทยที่ประสบปัญหาในเกาะอัมบนประเทศอินโดนีเซียจำนวน 68 คนกลับประเทศไทย ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัว คุณอัยราพุ่มพวงรายงานสดผ่านระบบ 3G จากท่าอากาศยานดอนเมือง เชิญคุณอัยราค่ะ
ขณะนี้นะครับผมยืนอยู่ที่บริเวณท่าอากาศยานดอนเมืองครับหรือว่าสนามบินกรุงเทพมหานครครับซึ่งบรรดาหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้บูรณาการร่วมกันเพื่อรอต้อนรับแรงงานไทยจำนวน 68 คนเดินทางกลับจากเกาะอัมบนสาธารณรัฐอินโดนีเซียครับขณะที่บรรดาญาติพี่น้องครับต่างรอต้อนรับด้วยใจจดใจจ่อครับ จากการที่กระทรวงการต่างประเทศครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการส่งแรงงานประมงไทยกลับจากเกาะอัมบนสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะครับโดยเครื่องบิน C-130 ของกองทัพอากาศแล้วก็มีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกับแรงงานประมงไทยณท่าอากาศยานกรุงเทพหรือว่าสนามบินดอนเมืองครับขณะนี้ครับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการกับ ทุกหน่วยงานครับต้อนรับแรงงานประมงไทยเมื่อเดินทางถึงประเทศไทยโดยเริ่มจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับจะอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเอกสารและวิธีการผ่านคนเข้าเมืองต่อจากนั้นแรงงานประมงไทยจะเข้าสู่ระบบการช่วยเหลือเยียวยาซึ่งได้จัดไว้7ฐานได้แก่ 1 สนับสนุนสิ่งของเบื้องต้นครับอาทิกระเป๋าบรรจุสิ่งของเครื่องใช้เสื้อผ้าอาหารและเครื่องดื่มฐานที่2ตรวจสุขภาพเบื้องต้นโดยทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจฐานที่3แจ้งสิทธิ์และเงินช่วยเหลือจากแต่ละหน่วยงานที่พึงได้รับเช่นค่าเดินทางกลับภูมิลำเนาค่าจ้างแรงงานและเงินสงเคราะห์ฐานที่4สัมภาษณ์ข้อมูลแรงงานประมงไทยในเบื้องต้น 5 จุดพักรอเพื่อเดินทาง 6 จุดพบญาติและสื่อมวลชนและฐานสุดท้ายครับคือจุดขึ้นรถไปสถานที่พักพิงชั่วคราวที่กระทรวงการพัฒนาสังคมได้จัดเตรียมไว้รองรับและจะมีทีมสหวิชาชีพร่วมกันคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ในวันรุ่งขึ้นครับ ขณะที่ญาติของแรงงานประมงไทยครับนายชัยรัตน์ราชปักศรีหนึ่งในแรงงานประมงครับโดยวันนี้ครับมีบิดามารดาและก็น้องสาวที่เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีเพื่อมารอต้อนรับหลังทราบข่าวนะครับว่านายชัยวัฒน์จะเดินทางกลับมาในวันนี้บอกว่ารู้สึกดีใจหลังจากที่รอคอยมานานถึง2ปีซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็ได้รับการติดต่อจากบุตรชายว่าจะมาแจ้งให้สถานทูตมาช่วยเหลือเพื่อรับกลับเพราะคิดถึงบ้านและก็รู้สึกขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานที่เข้าช่วยเหลือให้ลูกชายกลับมาถึงบ้านได้ครับ และจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นจุดที่ 6 นะครับซึ่งเป็นจุดพบญาติของบรรดาแรงงานไทยครับซึ่งแรงงานประมงไทยหลังจากที่เดินทางมาถึงก็จะมาถึงจุดนี้ครับแล้วก็ได้พบกับบรรดาญาติพี่น้องครับอย่างไรก็ตามครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือแรงงานไทยเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์แล้วก็ถูกหลอกลวงไปแบบนี้อีกครับและทั้งหมดนี้คือการรายงานสดผ่านระบบ 3G จากสนามบินดอนเมืองครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณอัยราค่ะ พบกับข่าวต่างประเทศนะคะ เปรูเผชิญการประท้วงหยุดงานของสหภาพแรงงานใหญ่ที่สุดของประเทศ ซึ่งได้ออกมาเรียกร้องการปรับขึ้นค่าแรง ผู้ใช้แรงงานในสหภาพ GCTP ซึ่งเป็นสหภาพแรงงานใหญ่ที่สุดในเปรู ได้พากันออกมาเดินขบวนในกรุงลิมาเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก 250 ดอลลาร์ต่อเดือน เป็น 750 ดอลลาร์ เพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่ถีบตัวสูงขึ้น อีกทั้งยังต้องการให้ปรับปรุงสวัสดิการการทำงาน รวมไปถึงคุ้มครองสิทธิต่างๆของคนทำงานด้วย นับเป็นการประท้วงของผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ที่มีขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะหลังมานี้ โดยก่อนหน้านี้ก็มีการประท้วงรัฐบาล กรณีที่ได้ผลักดันกฎหมายตัดลดสวัสดิการบางอย่าง ในกลุ่มคนทำงานหน้าใหม่ เนื่องจากรัฐบาลต้องการลดรายจ่ายภาครัฐ เพื่อพยุงเศรษฐกิจ แต่เมื่อมีแรงกดดันสูงจากประชาชนทำให้ต้องมีการยกเลิกกฎหมายดังกล่าวไปในที่สุด พบกับข่าวได้อีกครั้งเวลา 16 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 1 มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อที่ 2 ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม
การปฏิบัติธรรม